สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ววู้ฮู้
นะคะ
ฟ้าฟ้าจะขอยกเวทีแห่งนี้นะคะ ให้กับโชว์เปิดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการ มาพร้อมกับพรีเซนเตอร์คนสวยของเราอย่างคุณรถเมล์ คะนึงนิจค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณรถเมล์ คะนึงนิจค่ะ พรีเซนเตอร์สาวสวย Uranus Clinic ของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ
โอ้โห พี่รถเมย์ค่ะ สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> คือต้องบอกว่าใน backdrop ค่ะ ว่าสวยแล้วตัวจริงนี่สวยยิ่งกว่านะคะ แล้วก็หุ่นเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห หุ่นดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถามคร่าวๆก่อนนิดนึง มีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
จริงๆดูแลตัวเองก็คือต้องดูแลอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ในวงการมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ่า
ประมาณ สิบ กว่าปีเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วทานอาหารให้มีประโยชน์ออกกำลังกาย
ค่ะ
และที่สำคัญต้องหาตัวช่วย เพราะบางทีพออายุอานามมากขึ้นเนี่ย
ใช่
สิ่งสำคัญบางทีมันมันเอาไม่อยู่แล้วสำหรับการใช้ชีวิตปกติทั่วไปของเรา
ค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณรถเมย์ค่ะ ไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ควงคู่หนุ่มมาด้วย
ต้องพาหนุ่มมาด้วยอีกคนหนึ่ง
อ่าแน่นอนค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบอยปกรณ์โอ้โห
มา สวัสดีค่ะพี่บอย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับ
พอพี่ยังไม่ขึ้นมาเราก็ต้องแอบแซวพี่นิดนึง
แอบแซว
อืมได้ยินอยู่แอบฟังอยู่
คุณบอยค่ะได้มีโอกาสมาที่
<laughs> ครับ
Imperial World สำโรงบ้างไหมคะ
ก็ได้มาบ้างนะครับผมเพราะว่าเราต้องมาทำงานแถวนี้บ่อยๆเนาะก็มีแวะมาซื้อของซื้อของบ้างแล้วก็ได้มาทำงานที่นี่ก็หลายทีด้วยฮะสำหรับที่ Imperial World สำโรง
อ่า ค่ะ และต้องบอกค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้แฟนคลับของคุณบอยแล้วก็คุณรถเมย์เนี่ยมากันเยอะมาก
ครับ
แฟนคลับมากันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวช่วงนี้เรามามอบของรางวัลนะคะ ผู้โชคดีกันดีกว่าได้ค่ะ ขออนุญาตเดินไปหน้าๆนะคะ รอบนี้เรามีของรางวัลมาแจกให้เพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมี power bank นะคะ มีกระเป๋า
แล้วก็มีสมุด
ครับ
อ่ามีสมุดแล้วก็พร้อมกับลายเซ็นทั้งสองท่านด้วย
อืม
ครับผมเมื่อกี้เซ็นกันเรียบร้อยแล้ว
นี่ กติกาง่ายมากๆ ใครที่มีบัตรเครดิตค่ะนะคะ มากกว่า สอง ใบขึ้นไปค่ะ มา
อ่า
ตอนนี้ทุกคนลื้อกระเป๋าอยู่นะคะ
ครับผม
กำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะในบัตรเรามีอ่ะนี่นี่
ต้องเคว้นหานิดนึงอ่า
เอามีมา
นี่นี่
มาแล้วมาแล้วค่ะ
ได้เลย
ยกไวมาก
แต่ขอเป็นใบที่ยังรูดได้ด้วย
ใช่
ไม่เอาหมดอายุ
ไม่เอาอายุด้านนอกก็ได้นะฮะ
ได้หมดเลยค่ะ
อ่าคุณลูกค้าที่ดูอยู่ด้านนอกนะฮะใครมีบัตรเครดิตสองใบนะครับผมเชิญเลยฮะเดี๋ยวผมมอบให้ละกันนะฮะ
เล่นได้หมดเลย ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ แล้วก็
เอาถือเลยถือได้เลย
ตรวจวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วใช้เจลสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ กันก่อนนิดหนึ่งนี่นะคะ ใครมีบัตรเครดิตค่ะ ที่มากกว่า สองใบมาค่ะ โชว์ได้เลยค่ะคอน
เอามาเลยฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
นะคะ เชิญได้เลยค่ะนะคะ ตอนนี้เรามีทีมงาน consult นะคะเยอะมากๆเลยทีเดียว มีกี่ใบคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะอ่ะนี่
มีกี่ใบคะ
สวัสดีค่ะ
โอเคอ่ะ
ค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
เหลืออีกหนึ่งรางวัลนะฮะอีกหนึ่งท่านนะครับผม
ที่มีบัตรเครดิตที่มีหมายเลขสองค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครมีหมายเลขสองค่ะ ยกเลยเลย ท่านสุดท้า
อ่า
มาแล้
มาแล้วมาแล้ว
ว
ยสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ
มาแล้วนะครับเชิญครับเชิญครับ เชิญตรงกลางเลยฮะขอบคุณครับ
งานเฉลิมฉลองกันได้นะคะ
ขอบคุณครับเชิญทางนี้เลยครับ
ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกรางวัลด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ฟังนะคะ บทเพลงอันไพเราะนะคะ
สูงเชียว
อ่า
บทเพลงอันไพเราะ
อย่าไปพูดคำว่าไพเราะออกมา
ยังไงคะคุณบอยคะ คุณก็ร้องเพลงเพราะนะคะ
แค่ว่าบทเพลงก็พอ อย่าไปจำกัดความว่ามันไพเราะหรืออะไร
ค่ะ
เดี๋ยวเขาผิดหวังนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะพูดถึงในเรื่องของรูปร่างนะคะแล้วก็หน้าตานั่นเองนะคะ
อืม
ผิวหน้านะคะ รวมมาถึงรูปร่างก่อนละกันขออนุญาตพูดคุยกับคุณรถเมล์ คะนึงนิจค่ะ ต้องบอกว่าได้รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์ของเรา
ค่ะ
อยู่ในวงการมานานมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ยังคงความสวยอยู่นี่นะคะ มีวิธีการดูแลรูปร่างแบบไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆรูปร่างเลยอะรถเมย์ว่าเรื่องของอาหารการกินมีส่วนสำคัญมากนะคะ ถ้าสมมุติเราทานอาหารที่พอดีกับการใช้ชีวิตกับการออกกำลังกายเนี่ย มันจะไปควบคู่กันได้
ค่ะ
คือถ้าสมมุติเราทานมากแล้วเราไม่ออกกำลังกายเนี่ย ยังไงรูปร่างมันอ้วนแน่ๆ ทีนี้เนี่ยถ้ามีเวลาน้อยก็ต้องอย่างที่บอกไปว่าหาตัวช่วย
ค่ะ อืม
เราต้องมีตัวช่วยหลายอย่างมากเดี๋ยวนี้นวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ
ค่ะ
ก็สามารถช่วยให้เราแบบที่นอนอยู่เฉยๆ แต่สามารถที่จะเอานะ เอาเครื่องไปช่วยนวดสักนิดหนึ่ง
ใช
ห่รือว่าอยากมีซิกแพคเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ก็คือง่ายมากๆเลย
ค่ะ
มีอุปกรณ์มีเครื่องที่สามารถช่วยให้เหมือนเราซิกแพคแบบว่ามี V-line สำหรับผู้ชาย
มี V-line อ่
อ
อะไรอย่างเงี้ย
าใช่
า
ต้องมีนิดนึงนะ
เดี๋ยวนี้คือวีลง V-line ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะ ผู้หญิงก็อยากมีนะ
ค่ะ
ใช
ใช่
เออซิกหกซิกแพคก็ผู้หญิงก็อยากมีนะ
่นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ
อ่า
คุณก็เป็นหนึ่งคนที่ทำงานหนักมาก
ครับผม
มีเวลาดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็คือเราก็ดูแลตัวเอง ถ้าพูดตรงๆพอทำงานเยอะเราก็ดูแลตัวเองกันตามอัตภาพ
ค่ะ
ตามเวลาที่อำนวยนั่นแหละนะฮะเราก็พยายามที่จะดูแลตัวเองเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่พี่รถเมย์บอกเมื่อกี้นะฮะทานอาหารให้แบบว่าถูกต้องออกกำลังกายนี่ก็สำคัญนะฮะออกกำลังกายกับทานอาหารเนี่ยควบคู่กันไป
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ทีนี้ด้วยหลาย ๆ อย่างเนาะด้วยสังคมสมัยนี้เวลาของเรามันก็ไม่ได้มีมากมายเหมือนเดิมนะฮะทุกอย่างมันต้องเร็ว
ค่ะ
มันต้องฉับมันต้องไวนะฮะเราอาจจะไม่ได้มีเวลาดูแลตัวเองมากเราก็ต้องมีคนที่คอยมาดูแลตัว
ค่ะ อา
ให้เราเนี่ยแหละ
คอร์สเนี้ยแคมเปญเนี้ยคือ
ค่ะ
มันสามารถช่วยได้หมดทั้งลดกระชับแล้วก็ดูแลไปด้วยพร้อมๆกัน
ใช่นะคะรวมไปถึงที่นี่นี่เขามีในเรื่องของการดูแลนะคะต่างๆที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายด้วย
ครับผม
ใช่แล้ว
อ๋อหมายถึงว่าโปรแกรม Multi Fat Killer นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วก็มีอีกหนึ่งโปรแกรมนะคะ
มันจะชื่อว่า LipoFat
อ่า ใช
อ๋อ
High Intensity Focus
่
ครับผม
Electromagnetic
นี
โอ้ชื่อยาวมาก
นี่ ชื่อยาวมาก
่
ตัวนี้มันจะช่วยให้เราแบบว่า
ชื่อยาวมาก
firm กระชับ
ค่ะ
และอย่างที่บอกไปว่าใครอยากจะมีซิกแพคเนี่ยเหมือนกับว่าคุณได้ซิทอัพเองอะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
สามหมื่นหกพัน ครั้ง คุณทำอันนี้แค่ สามสิบ นาทีมันได้แล้วนะคะพี่
แค่ครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะพี่บอ
ใช่
คือว่าซิทอัพสามหมื่นหกพันครั้ง
ย ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
คนเราจะทำได้ไหมถ้าเกิดทำด้วยตัวเอง
ไม่ไหว
ทำไม่ได้นะเรื่องซิกแพคเรื่องกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่
<laughs>
บิวมันขึ้นมายากที่สุด
ค่ะ
ใช่
เพราะนอกจากเรื่องของการที่จะต้องออกกำลังซิทอัพเพิ่มกล้ามเนื้อตรงตรงช่วงส่วนท้องแล้วเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับการควบคุมอาหาร
อืม
อย่างหนัก
ใช่
นะฮะถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีตัวช่วยที่ดีอย่างเมื่อกี้ที่ที่นวัตกรรมที่ทางคุณรถเมย์บอกเนี่ย
หน่วง
ค่ะ
ถ้าเกิดมีตัวช่วยอย่างเงี้ยผมว่าใครๆก็ชอบใครๆก็
ใช่
ใช
สนใจ
รถเม่ล์
ต้องลองดู
ชีวิตนี้ผมก็อยากจะมีซิกแพคสักครั้งเหมือนกัน
เออพี่มี
<laughs> มีไหมคะ
ความจริงแล้วเนี่ยคือ
ไหมคะ
ตอนนี้
เห็นผมอะคือผมอาจจะเป็นคนที่เอ่อไม่ได้อ้วนหรือว่าอะไรแต่ว่าผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะ lean แบบที่เขา lean กันอะ
อ
เออ
มันมันยากนะมันไม่ใช่
า
ใช่
ง่ายๆนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีตัวช่วยอย่างนี้ดีเลยแล้วความจริงผมเคยได้ยินมานะโปรแกรม
ค่ะ ใช่
Multi Fat Killer คือ
ค่ะ
นอกจากเรื่อง Six Pack
ใช่แล้วค่ะ
V-line มันมีเกี่ยวกับเรื่องการกระชับสัดส่วนด้วย
ใช
ใช
ใช่ไหมฮะอ่ย่างแบ่บต้นโขงต้นขาต้นแขนแล้วก็ที่สำคัญผู้หญิงตอนนี้
ได้หมดเลย ก้นเด้งค่ะ
ก้น ใช่ไหม
ใช่
<laughs> อันนี้ชอบมาก
เป็นเทรนด์มากๆเป็นเทรนด์
ไม่
ค่ะ
มากๆ
สมมติถ้าเป็นพี่อะเวลาพี่มองสมมติเดินมาไกลๆอะพี่มองอะไรบ้างอะ
ตอนนี้ไม่ค่อยมองใครแล้วตอนนี้ไม่ค่อยมองใครแล้วตอนนี้
ยังไงคะโอ้โฮ
โอ้ย
อยากจะลงเวทีเลยทีเดียว
น้องน้องถึงขนาดกับปิดปากหัวเราะ
ไม่แต่ว่าความจริงแล้วคือผู้หญิงอะเวลามองเดินมาใช่ไหมอะอย่างแรกนอกจากเรื่องของหน้าตา
<laughs> ค่ะ อา รูปร่างหน้าตา
เราจะเห็นหุ่นเนาะ
อา
เอาหุ่นนะรูปร่างถ้าเกิดว่าแบบอ่ะเป็นสวดเป็นทรงแบบสมส่วนเนี้ยแบบอกเป็นอกเอวเป็นเอวก้นเป็นก้นอย่างเงี้ยคือคือไม่ใช่ทะลึ่งนะแต่ว่าคือดูแล้วสวยอะน่าดู
ค่ะ อา ใช่ค่ะ นะคะ
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือการดูแลในรูปร่าง ทีนี้เรามาดูผิวหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ คุณบอยก็เป็นคนหนึ่งที่โดนแสงไฟอะไรแบบเยอะมากนอกจากการดื่มน้ำเยอะๆแล้ว
ครับ
ยังไงบ้างคะการดูแลผิวหน้าค่ะ
ก็นอกจากการดื่มน้ำพักผ่อนที่เพียงพออันนี้ใครๆก็รู้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ทาครีมบำรุงอันนี้ก็คือใครผมว่าทุกคนก็รู้จักการบำรุงแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำแล้วก็ลองแบบว่าบอกให้ทุกคนได้ทราบอาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนมองข้ามก็คือเรื่องของการปกป้องดูแลป้องกัน
ค่ะ
อ่
อื
อ่าอย่างเรื่องข
า
ม
องการทาครีมกันแดดอันนี้ก็สำคัญมากๆนะฮะเพราะว่าต่อให้คุณทาบำรุงไปแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าเกิดถ้าคุณไม่ป้องกันด้วยครีมกันแดดไอ้ที่บำรุงมาก็ไม่เห็นผลหรอกสาเหตุสำคัญของเวลาที่ปัญหาผิวหน้าก็คือพวกสิ่งอุดตันที่มันค้างอยู่บนใบหน้านี่แหละเพราะฉะนั้นพอป้องกันดูแลแล้วเราค่อยมาบำรุงกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าพี่บอยพูดขนาดนี้รถเมย์มีมาแนะนำ
อ่า
อ
ค่ะจริงๆต้องบอก
ครับผม
า
ว่าอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมเราป้องกันใช่ไหมคะแต่เวลาเราล้างบางทีสิ่งสกปรกที่อยู่บนหน้าเราไปไม่หมด
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะชื่อว่า Oxygen Therapy
นี่
อ่ายังไงครับ
ก็คือเป็นการแบบว่าเอาน้ำเหมือนเป็นน้ำเกลืออย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบพ่นลงไปที่หน้าเย็นๆมันจะสามารถที่จะชำระสิ่งสกปรกในรูขุมขนเราได้ทีนี้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
พอล้างทำความสะอาดเรียบร้อยวิธีการบำรุงอะค่ะจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เราชอบมากชื่อคูเซล
อืม
คูเซล
ค่ะ
คูเซลมีคำว่า cool คือมันต้องเย็นๆ
อ
ฮะ
เวลามันเย็นๆเนี่ยค่ะเหมือนเรานอนแบบผลักวิตามินเข้าไปใช้แสง
า ค่ะ
แอล อี ดี ผลักวิตามินต่างๆที่เรานวดหน้าเนี่ยค่อยๆถูวนๆมันก็จะบำรุงเข้าไปแบบใต้ชั้นผิว
อืม ครับ
ตัวนี้ก็จะช่วยฟื้นบำรุงได้อย่างตอนที่ถ่ายพรีเซนเตอร์ของที่นี่นะคะต้องบอกว่าแบบพี่ป้อมวินิตมีทัก
ยังไงคะ
คือพี่ป้อมมินีเขาก็เจอรถเมย์มาหลายรอบเวลามาแต่ง
ค่ะ
ครับ
หน้ากัน ทีนี้มาเจอวันนั้นที่จะมาถ่ายอ่ะพี่ป้อมบอกเฮ้ยรถเมย์ไปทำอะไรกับหน้ามา
ทำไมถึงเป็นยังไงคะ
คือมันแต่งหน้าง่ายแล้วแบบมันมันลงรองพื้นมันก็อยู่ไม่ต้องลงหนามากด้วยซ้ำอะไร
อา ค่ะ
อ่าเรื่อง
ค่ะก็คือ
อย่างเงี้ย
ของการลงลงรองพื้นแล้วแบบมันซึมไปกับผิวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยคือเป็นอะไรที่แสดงให้เห็นผลลัพธ์มากๆนะ
ค่ะ
ใช่เลยแหละอันนี้ผมจะบอกเลยว่าเป็นตัวชี้วัดอันดับอย่างอย่างอย่างหนึ่งเลย บางทีที่เวลาแบบคุณผู้หญิงหรือผู้ชายทุกคนเนี่ยเวลาแต่งโน่งแต่งหน้าแล้วรู้สึกเราหน้าลงหน้าลอยอ่ะแล้วเราบางทีมันไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่ารองพื้นมันไม่ดีนะ
ค่ะ อา
โอ้ใช่
ค่ะ
ใช่มันเป็นเพราะตอนนั้นน่ะหน้าเรามีปัญหานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแลมันอย่างดีนู่นนี่เนี่ยแล้วเราแต่งหน้าแล้วรู้สึกว่าหน้าเรามันกินรองพื้นมันเนียนไปเนี่ยอันเนี้ย
บางคนอาจจะ อา <laughs>
หน้าชุ่มชื้นดี
หน้าชุ่มชื้นหน้าดีเพราะฉะนั้นต้องมาดูแลด้วยคูเซล
ใช่ เลยใช่ไหมคะปกติเนี่ยที่ยูเรนัสเรามีเราใช้จีนัสทรี
ใช่ ยังไงคะ ค่ะ ใช
ปรากฏว่าล่าสุดเรามีการปรับเปลี่ยนเรียกว่าเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาเป็น
่
Janus Pro ค่ะ
โปรนั่นเอง ใช่ค่ะ
ซึ่ง ปกติเวลาเราไปเนี่ยเรามองผิวหน้าตัวเองจากด้านนอกบางทีมันเคลือบเราไม่เห็นหรอกว่าข้างในเราอ่ะมันมี่เม็ดสีผิวที่มันผิดปกติไหม
ใช ใช่ค่ะ
สิวเรามันกำลังจะขึ้นหรือเปล่าตรงนี้มันไม่ดี
ครับ
อืม
ไหมมีรอยอะไรยังไงบ้างพอเข้าไปที่เครื่อง Janus Pro เนี่ยต้องบอกจริงๆว่าเราจะเห็นไปถึงเซลล์ข้างในเลย
ค่ะ ข้างใน
ครับ
ลึกๆว่า
ล้ำลึกเลยทีเดียว
ผิวเราเป็นยังไงเราจะได้ป้องกันได้ถูกจุดก็คือเริ่มจากการเช็คจากเครื่องนี้ได้เลย
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดมองไปเห็นไหมตอนนี้มีคนตรวจอยู่พอดีบนหน้าจอเนี่ยเห็นว่าจะมีแสงมีหน้าทั้งหมดสี่สีเพราะว่า
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ได้ยินว่าการตรวจเนี่ยใช้แสงหลายแบบด้วยใช่ไหมฮะมีทั้งแสงปกติมีแสง
ใช่ค่ะนี่
แอล อี ดี มีอะไรมี
แล้วก็มียู วีด้วยนะคะใช่
มี ยูวีมียู วีนะครับผม
อาจจะเป็น
มาก
ซึ่งอันเนี้ยผมว่าดีมากนะมันจะทำให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเนี่ยคนเราบางทีเป็นสิวอะจะเป็นอยู่ที่เดิมเป็นแล้วเป็นอีกอย่างผมเนี่ยเป็นตรงจมูก
ค่ะ อา
อ่า
เป็นปุ๊บอ่ะทุกคนพอเป็นแล้วไงอ่ะก็รักสงรักษากิน่ยาทาครีมฉีดบ้างอะไรบ้างโอเคมันหายไปจริงแต่อีกแป๊บมันขึ้นมา
ค่ะ ใช อา ค่ะ
ขึ้นมาใหม่
ใหม่แล้ว
นี่
เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้รักษามันที่ต้นเหตุ
อืม
ใช่นะคะ
ไง นะครับเราไปรักษาแบบที่ปลายเหตุตรง
ใช
อืม
นี้พอเราวิ่เคราะห์เราจะรู้แล้วว่าอ๋อหน้าเราตรงนี้มันมีปัญหาเพราะอะไรปัญหาจากมีไขมันอุดตันข้างใต้
ใช
ตรงจุด่ไหนเพราะนั้นแล้วที่นี่จะแก้ให้
เพราะบางทีเราดูด้วยตาเนี่ยเหมือนเราไม่มี
นะคะ อ
ถูกต้อง
แต่จริงๆแล้วมันฝังอยู่ด้านในเพราะเจ้าเครื่องนี้มันจะมองเห็นนะคะว่ามันมีอยู่ตรงตามรอย
า ค่ะ
ความจริงมันค่อยๆมาแล้ว
ต่างๆ
อา
มาเห็นอีกทีคือเป็นจุดมาเริ่มไปแล้วตอนนั้น
อืม
<laughs>
คือแก้ไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าวิเคราะห์ปุ๊บแล้วรู้แก้ตรงจุดก็คือ
รีบเลย
หายเลยและ
ค่ะอยากจะทราบทั้งสองท่านเลยทีเดียวนะคะว่ารูปร่างนะคะแล้วก็หน้าตาเนี่ยให้ความสำคัญแบบไหนมากกว่ากันนะคะ ขอถามคุณ
ฮะ
โห
รถเมล์ก่อนเลยค่ะ
ตอบยากมากจริงๆเพราะจริงๆมันสำคัญพอๆกัน
ค่ะ อา
อืม
มันสำคัญพอๆกันค่ะ
ค่ะ
คืออาจจะไปเป็นตามอายุคือสมัยก่อนถ้าเป็นตอนเด็กๆเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงหนึ่งแบบมีไม่ได้ผอมเหมือนทุกวันนี้นะคะเราก็จะรู้สึกว่าเรากังวลกับรูปร่างว่าแบบเอ๊ะเราแบบชับบี้อะเราดูเป็นคนมีเนื้อเราดูอวบๆจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ กังวล กังวล
อ่ะพอถึงในระยะหนึ่งเราเริ่มรู้ว่าการควบคุมอาหารมันช่วยได้พออายุมากขึ้นกลายเป็นว่ามีความกังวลเรื่องของผิวหน้ามากกว่าละ
ค่ะ อืม
อ่า
อา
เพราะว่า
อ๋อเออ
มันตามอายุอะพี่
เอออย่าหันไปทางนี้
มัน <laughs>
<laughs> ไม่ได้เลย
ไม่ บางทีแบบมันตามอายุจริงๆเราใช้หน้าตาเราแสดงสีหน้าเราแสดงอารมณ์อะ
ค่ะ อ่า
ครับผม
คือริ้วรอยต่างๆมันมาตามวัยจริงๆดังนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าอายุเรามากขึ้นยังไงมันก็ต้องมายิ่งอายุเยอะหลายคนถ้าสังเกตตัวเองบางคนยิ่งอายุเยอะยิ่งผอมกลายเป็น
อืม ค่ะ
อืม
หน้าฉันเคยแบบฉ่ำๆอยู่ดีๆแบบมีเนื้อเนื้อกลายเป็นมันตอบซูบลงไปอย่างเงี้ย
เพราะว่าคอล
อืม
ก็กลายเป็นปัญหา
ลาจงคอลลาเจนมันก็ผลิตได้ไม่เท่าเดิมแล้วไง
ใช่นั่นแหละตอนนี้
ค่ะ
นะฮะ
ก็เลยกังวลเรื่องหน้ามากกว่า
ค่ะ แล้วคุณบอยล่ะคะ
ครับของผมความจริงแล้วถ้าเกิดจะให้พูดตรงๆ ทุกวันนี้มันต้องคู่กันไป หน้าดีแต่ว่าหุ่นไม่ได้ก็ก็
ก็ไม่ไหวนะ
ก็ก็ไม่ไปด้วยกันนะ
ค่ะ
เออ
นะฮะทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์แล้วด้วยคือ
อ่า
บางทีอ่ะไม่จำเป็นต้องผมพูดตรงๆ ไม่จำเป็นต้องหล่อ ไม่จำเป็นต้องสวยหรอก แต่ถ้าคุณดูแลตัวเอง หุ่นดี ผิวพรรณดี มันดูดีมันไปกันหมด มันทำให้
ค่ะ
อืม
ดูหล่อขึ้นมาได้ทันที ดูสวยขึ้นมาทันทีนะครับผม
นี่ ใช่แล้วนะคะ แล้วก็คุณรถเมย์นะคะ ได้เป็นเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์ของ Uranus Clinic ค่ะ แน่นอนว่านะคะ แชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างคะ
คือหลายคนจะบอกเอ๊ะคุณเป็นดาราคุณเป็นศิลปินบางทีบอกว่ามีคนมาจ้างให้คุณไปเป็นพรีเซนเตอร์คุณก็รับมาเพราะว่าเรื่องเงินหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นี่
ส่วนใหญ่คนจะรู้สึกแบบนั้นแต่
ครับ
ค่ะ
เอาจริงๆนะคะเวลาที่เราจะมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคนจะจดจำภาพเรา
อ่า
จากสิ่งที่เราไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา
ค่ะ
ดังนั้นถามว่าถ้าเขาไม่ดีเราจะเลือกไปรับเหรอเพราะมันจะมีปัญหาตามมาถึงเรา
อืม ค่ะ
ก่อนหน้าที่รถเมย์จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ต้องบอกจริงๆว่ารถเมย์ไปลองทำมาก่อนสักพักด้วยนะคะ
ต้องไปลองทำมาก่อนก่อนที่จะตัดสินใจ
ไปถาม ไปถามดูได้เลยคือตั้งแต่แรกเลยรถเมย์ไม่ได้บอกว่าโอเคมาแล้วฉันรับเลยเพราะว่า
อ่า
อืม
ฉันอยากจะได้เงินมากไม่ใช่
ไม่ใช่อ่า
รถเมย์ต้องไปไปเช็คให้ชัวร์ก่อนว่า
ค่ะ
มันดีจริงๆไหมความปลอดภัยทุกอย่างมีไหม
อ่า และต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะ สถาบันความงามเนี่ยมีเยอะมากจริงๆนะคะ
ครับ
อยากจะถามคุณรถเมย์ว่าใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินใจถึงเลือกรับที่นี่ค่ะ
สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานมีคุณหมอการันตีจริงๆไหมเอาจริงๆต้องบอกว่าคุณหมอที่นี่เราก็เคยทดลองมาหมดแล้วนะคะไม่ใช่ว่าไม่เคยลองคือเราต้องทำทั้งหมดเอาทรีทเมนต์ก็ทำบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าตอนนี้ถ้าถ้าพูดภาษาแบบเข้าใจง่ายคืองานเข็มอะค่ะงานเข็มไม่ว่าจะเป็นโบท็อกฟิลเลอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องเช็คนะคะเราเห็นข่าวกันมาตลอดเวลา
สะอาดอืม ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้ดังนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเราพูดมาตลอดในข่าวเราก็พูดตลอดว่ามันดูเหมือนมันไม่มีอะไรแต่เรื่องนี้ต้องให้ความสำคัญจริงๆต้องเป็นคุณหมอที่มีความชำนาญและเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆซึ่ง Uranus Clinic มีจริงๆด้วยนะคะ
ใช่ ใช่และอย่างที่บอกเลยว่าอย่างที่คุณรถเมย์บอกว่า สิบเอ็ด สาขานะคะ เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลตรงจุดตรงส่วนนะคะ แล้วก็มีเครื่องนวัตกรรมที่มีความทันสมัย มีความปลอดภัย เน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
รวมไปถึงตัวคุณบอยเองค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสขึ้นไปด้านบนนะคะที่บริเวณชั้นสอง
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ ภายในคลินิกของเรา
โอ้เมื่อกี้ขึ้นไปนั่งมานะครับผมขึ้นไปเยี่ยมชมมาครั้งแรกเลยนะฮะอย่างแรกเลยก็คือแน่นอนคือเข้าไปแล้วก็รู้สึกแบบ
ค่ะ อ่า
สะสะอาด อันนี้สำคัญมากๆนะสำหรับสำหรับผมนะแล้วก็ลูกค้าทุกคนเวลาจะเข้าไปที่คลินิกเสริมความงามเนี่ยความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะททีนี้คือสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูตกแต่งดูสวยงามเข้าไปแล้วดูสบายดูผ่อนคลายนะฮะแล้วก็มีการแบ่งห้องเป็นสัดเป็นส่วนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็คือดีมากๆ เวลาเรามาทำเอ่อมาคลินิกมาสปาอย่างเงี้ยเราก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวเหมือนได้มาพักผ่อนด้วย
ใช
นะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยตอกย้ำให้เราแบบมีความมั่นใจนะฮะก็คือตัวพรีเซนเตอร์อันนี้ผมพูดจริงๆนะ
่อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะสำคัญมากๆอย่างอย่างคุณรถเมย์อ่ะคืออย่างตรงนี้ทุกคนได้เห็นคุณรถเมย์อย่างเงี้ยคืออันหน้าสวยผิวพรรณดีหุ่นดีแบบเนี้ยคือ
ใช่ใช่สำคัญจริงๆ
เพราะว่าเขาได้ใช้ที่นี่จริง ๆแล้วมันก็เห็นผลจริง
อืม
ๆ ให้ทุกคนได้เห็นจริง
ค่ะ
ๆ ไม่ใช่ว่าแบบมาหลอกมาจกตากันมาอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ทำไมน่ารักขนาดนี้มีความชื่นชม
พูดดีไหมฮะแต่
<laughs> พูดดีพูดดี
แต่แต่ผมผมพูดจริง
นี่พูดดีมากเลย
ๆ ผม
ค่ะ
อ่ะ love พี่
แต่เป็นเรื่อง
ผมพูดจริง
บอย
จริง
มันเป็นเรื่องจริง
ใช
มันเป็น่เรื่องจริง
หนูต้องดูแลตัวเองจริงๆอย่างที่บอกไปไม่ใช่มารับแล้วปล่อยปะสเปะสปะก็ไม่ใช่ไงเรา
อ
ถูกต้อง
ต้องมาดูแลจริงๆ
า
มันคือความมั่นใจที่คลินิกต้องมีให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเราสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าตรงนี้ได้แล้วเนี่ยแน่นอนที่ลูกค้าเข้ามาสบายใจแล้ว
ค่ะ ใช
ว่าเอ้ยฉันอยากจะเป็นเหมือนพี่รถเมย์บ้างเนี่ยคือที่เนี่ยเขาดูแลให้ได้แน่นอน
่ ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีนวัตกรรมตัวไหนไหมคะที่ชอบเป็นพิเศษเลย
นะครับผม
อย่างที่บอกไปค่ะรถเมย์ชอบออกซิเจน
ค่ะ
therapy กับคูเซลอ้ออีกอันนึง
อา ยังไงคะ
ไฮฟูขอ
นี
อ๋อ
นิดนึง ไม่เจ็บสบายๆนอนแล้วก็ให้คุณหมอแบบรูดหน้านิดนึงค่ะมันจะได้ยกกระชับ
่ ค่ะ ไม่ต้องมีการผ่าตัดด้วย
ไม่ต้อง
ครับ
ไม่เป็นรอย
ผ่าตัดไม่
ผม
แผลเป็นนะคะไฮฟูนี่นะคะ
เจ็บ อืม
อยากจะให้ทั้งสองท่านค่ะ ได้อวยพรกันนิดหนึ่งค่ะ
อ่าสองปียูเรนัสแล้วนะคะจริงๆต้องบอกว่ารถเมย์เข้ามาเป็นครอบครัวยูเรนัสได้ประมาณเกือบเกือบปี
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีใจมากจริงๆค่ะที่มีคลินิกดีๆแล้วก็มีคลินิกที่ได้มาตรฐานใส่ใจลูกค้าแม้กระทั่งแบบว่าพี่เจ้าของเองเขาก็ดูแลแล้วก็ใส่ใจมากๆนะคะไม่ใช่แค่กับตอนแรกที่เข้ามานะเราเรารับรู้ได้
ค่ะ
เพราะว่าความตั้งใจเขามีเยอะดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ Uranus Clinic มีลูกค้าที่เยอะแยะมากมายหลังจากนี้แล้วก็อยู่กันไปอีกยาวเลยค่ะ
นี่นะคะ คุณบอยล่ะคะ
ครับผมก็ยินดีด้วยนะฮะกับ Uranus Clinic นะครับตอนนี้ครบรอบ สอง ปีใช่ไหมฮะสองปีนี่
ค่ะ
สิบเอ็ด สาขามันบอกอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับบอกบอกได้ถึงว่าถ้าไม่ดีจริงก็ไม่อยู่มาถึง
ค่ะ
สอง ปีนะ ถ้าไม่ดีจริงเปิดต่อถึง
ค่ะ
สิบเอ็ด สาขาไม่ได้นะและถ้าไม่ดีจริงคุณรถเมย์ก็ไม่มั่นใจจนที่จะมารับเป็นพรีเซนเตอร์ที่นี่
นี่ ใช่ ไม่ตัดสินใจเลือกที่นี่
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนที่ได้ดูอยู่เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดคุณเดินเข้ามาที่
ค่ะ
Uranus Clinic เนี่ยคุณจะได้สิ่งดีๆกลับไปแน่นอนมั่นใจได้ครับผม
นี่ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะ
ขอบคุณคร
เดี๋ยวยังอัยู่กันไปแบบยาวแล้วก็ยังจะได้ฟังเพลงเพราะๆจากคุณบอยด้วยนะคะ
บ อย่าไปจำกัดความเพราะในเพลงเฉยๆพอนะฮะ
วันนี้ร้องห้าเพลงเหรอคะ
สองพอฮะ
อ๋อสองพอ
โอ้โหนึกว่าจะร้องสักสิบเพลงนะคะ อยากได้ยินพี่บอยร้องเพลงเหลือเกินนะคะ เอาละค่ะ และก็แน่นอนนะคะ บุคคลที่ขาดไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือผู้บริหารมากความสามารถกับเรานะคะ ขอเรียนเชิญนะคะคนคุณนชกรเขียวนุ้ยค่ะ General Manager Uranus Clinic ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะ วันนี้มาทั้งสองท่านเลยทีเดียวนะคะ โอเค สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ จะไปทางซ้ายนิดนึงกราบขอบพระคุณค่ะ นอกจากนี้ค่ะดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญค่ะ คุณพรชิชาค่ะ สินสมานกุลค่ะ Senior Area Manager ต้องบอกว่าใครอยากนะคะหุ่นดีหน้าตาสดใสแบบผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะ มาอยู่ครอบครัวกับเราค่ะ Uranus Clinic นั่นเองนะคะ แน่นอนนะคะว่าขาดไม่ได้ที่นี่เลยค่ะกับศูนย์การค้าของเรานะคะณโอกาสนี้นะคะดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญค่ะ คุณพินโยนะคะกิจเลิศไพโรจน์นะคะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดศูนย์การค้า Imperial World สำโรงแห่งนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าท่านก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ได้ให้โอกาส Uranus Clinic ค่ะได้มา โอเค ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารทั้ง สาม ท่านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราให้ลองให้คุณรถเมย์ได้ไปพักผ่อนฟังพี่บอยร้องเพลงดีไหมคะ <laughs> ได้ค่ะคุณรถเมย์เชิญค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับผม
พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับให้คุณบอยปก
ขอบคุณครับอ่าสวัสดีครับผม
รณ์
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะฮะ มาร่วมกันร้องเพลงไปด้วยกันนะฮะ ระหว่างผมร้องสองเพลงนะฮะ ไม่ต้องสนใจผมมากนะฮะ สนใจคอร์สไหนของ Uranus Clinic นะฮะ ยกมือได้เลยนะ ยกมือนี่คือเรียกพี่พนักงานนะฮะ <laughs> โอเค ใครร้องได้ช่วยกันร้องครับ ใครร้องไม่ได้ก็ช่วยโบกมือได้นะฮะ
ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา
สวัสดีฮะ
ฉันอยาก
ว่าไงจ๊ะ
นี่
สวัสดีครับผม
ตั้งแต่วินาทีชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ
เอาช่วยร้องได้นะฮะ
มาหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
วันนี้นะฮะเหมือนเคยนะฮะเวลาร้องเพลงผมจะมีของมาฝากทุกคนนะฮะเพื่อเป็นการแก้เขินแก้อายนะฮะขออนุญาตเดินลงไปหาข้างล่างนะครับผม
ฉันนั้นรู้ทันที และรักฉัน
ให้พี่รถเมย์ก่อน
เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงเหมือนความฝัน
อะไรดีฮะได้เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้ายูเรนัสนะครับผม
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้
ใครรับอีกฮะ ได้เลยครับผม
ตั้งแต่วินาทีชีวิตมีเธอเข้ามา
มา test เสียงฝั่งนี้หน่อย
ที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัว ใจ พร้อมกันมา หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
ใครร้องดังอ่ะโยนให้มา
หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
ตรงไหนดีฮะ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดิน ยังคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอ แต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหวอยากค้นใจเธอดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อน ช่วยหน่อย มา ให้ฉันดูแลเธอ รักเธอได้ไหม
มือมาครับ
ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอ เมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี
ข้างบนเอากระเป๋าไหมฮะผมโยนไปให้ได้นะลองไหม
หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ
ลองหนึ่งที
ก็ปล่อยให้มันเป็นไป ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ
เดี๋ยวตกบันไดเลื่อนนะ
มากสักแค่ไหนไว้ใจ
เอ้ยไม่ถึงขอโทษนะฮะขอโทษนะครับไม่ลองแล้วขอโทษนะ
หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร
ไปตรงนู้นดีกว่า
หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อน
ตรงนี้หน่อย
ให้ฉันดู
ได้ยัง
รักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณบอยปกรณ์ค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณฮะ
เพราะค่ะ
บอกแล้วอย่าไปจำกัดความนะครับผม
เพราะนะ เอาจริงๆนี่แฟนคลับมากันแบบว่าเยอะแล้วก็มีของรางวัลมาแจกให้สำหรับแฟนคลับด้วย ไหนใครรักพี่บอยขอเสียงหน่อยแล้ววู้ฮู
ขอบคุณค้รับขอบคุณครับ
ล้นหลามจริง ๆ เลยทีเดียวนะคะ ว้าว มากันเยอะมาก ที่สำคัญต้องบอกว่า Uranus Clinic ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะคุณผู้หญิงเท่านั้น
ครับผม
นะคะ ผู้ชายก็สามารถที่จะเข้ามาที่คลินิกของเราได้
ได้เลย
อยากจะให้คุณบอยนะคะได้เชิญชวนให้สำหรับผู้ชายที่เขินอายไม่กล้าเข้ามานะคะ เชิญได้เลยค่ะ
ฮะอ่ะแน่นอนสำหรับคุณผู้หญิงแน่นอนตอนนี้คือคุณผู้หญิงโดยธรรมชาติก็จะเป็นคนที่
ค่ะ ชอบสวยชอบงามอ่า
รักตัวเองอยู่แล้วชอบเสริมความงามเพราะฉะนั้นเรื่องการเข้าคลินิกเสริมความงามเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะฮะแต่สำหรับคุณผู้ชายแน่นอนจะมีความเขินอายแหละเอ๊ะเดี๋ยวเข้ามาคนจะแซวหรือเปล่าคนจะมองหรือเปล่า
ค่ะ
ผมจะบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นะครับเทรนด์เรื่องการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือหน้าตาเนี่ยคือผู้ชายทำกันหมดไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพเหมือนผมนะ
ค่ะ อ่า
ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามนะฮะเดี๋ยวนี้ผู้ชายหันมาดูแลตัวเองกันหมดนะฮะและถ้าเราเข้ามาที่
ค่ะ
Uranus Clinic มีตัวช่วยดีๆมีคุณหมอที่ให้คำแนะนำมีพี่พนักงานที่คอยดูแลเนี่ย
ค่ะ ใช่
ทำไมคุณจะไม่มาถูกไหมฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมสำหรับคุณผู้ชายที่จะฝากไว้เลยคือไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกอายหรือว่าอะไรอ่ะอันอันนี้สำคัญสำคัญมากๆจริงๆนะครับเพราะว่าคือมันมันมันเป็นยุคนี้แล้วด้วยแล้วเมื่อกี้ที่ฟังคุณรถเมย์มาที่ผมสนใจเดี๋ยวผมอยากจะทำเลยก็คือตั่วคูเซลใช่ไหมฮะตัวคูเซลคือ
ค่ะ ค่ะ อ่าไม่ต้องเขินอาย ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ นี ค่ะ ใช่ ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ
น่าจะ
ให้ดูแบบชุ่มชื้นเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
อ่าเพราะนั้นก็เชิญชวนคุณผู้ชายคุณผู้หญิงทุกท่านครับให้มาใช้บริการที่ Uranus Clinic ครับผม
และนี่คือคุณใบประก
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
รณ์สุดยอดจริงๆนะคะ เดี๋ยวทั้งสองท่านนะคะ ก็จะถ่ายภาพนะคะด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมท่านผู้บริหารนะคะแล้วก็รวมนะคะกับคุณลูกค้ากิติมศักดิ์นะคะของเราเช่นเดียวกันนะคะณโอกาสนี้นะคะ เดี๋ยวฉันใครขอเรียนเชิญนะคะ คุณใบประกรณ์แล้วก็คุณรถเมย์นะคะพรีเซนเตอร์สาวสวยของเราค่ะได้ให้เกียรติด้านล่างเวทีนะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพนะคะที่ backdrop ของเราค่ะณโอกาสนี้